โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณโจ
โอ้ เป็นจั่งใดสบายดีบ่คุณทิพย์
โอ้ย อากาศร้อนค่ะ สบายดีค่ะ
<laughs> ตั้งแต่คลิปแรกเนาะ โอ้ย คุณทิพย์ถามอีหลีงวดวังหันคือได้หลายเลย
ค่ะ
บอกให้เอฟซี
ค่ะ
ฟังนำแหน่ ไปซื้อจังใดคือได้หลายเลย ได้เกือบเคิ่งล้าน ฮะ
จะให้ กะซื้อเลขกะซื้อตามที่บอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็อันฝันพร้อมนะคะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ งวดที่แล้วคุณทิพย์ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ 2 หนึ่งใบแม่นบ่ค่ะ เนาะ
ได้อย่างละสองใบเด้อค่ะ ซื้อมันสิเป็นสองใบเบิดเลยไหมคะ
อ๋อ ได้อย่างละสองใบ ก็คือรางวัลที่ 2 สองใบ แล้วก็รางวัลที่ 3
แม่นค่ะ
ที่สามสองใบ แล้วก็ที่สี่ก็ได้อีก
ค่ะ
รางวัลที่ห้าก็ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
สรุปแล้วก็คือได้เคิ่งล้าน
แม่นค่ะ เลขกะสามตัวหน้า
สามตัวหน้า สามตัวท้ายอีก
แม่นค่ะ
เอาถามแน่ เอาเลขมาใส่ งวดที่แล้ว
ค่ะ
เอาเลขมาใส่มาซื้อลอตเตอรี่
เลขปู่หั้นแหล้วค่ะ
เลขปู่ศรีเงินบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ได้มาจากเลขปู่ศรีเงินเด้อค่ะ
โอ้ แต่ว่าของอาจารย์ อาจารย์เซียนขา
ปู่ศรีเงินนั่นแหละค่ะ แม่นค่ะ อันรางวัลที่ถูกนี่ก็เป็นของปู่เด้อค่ะ เป็นเลขของปู่เลยค่ะ
อ๋อ เลขที่ถูกนี่เป็นเลขของปู่ศรีเงินทั้งหมด ว่าสนอไป ที่ซื้อ
แม่นค่ะ เป็นเลขของปู่เลยเด้อค่ะ แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่หั้นนะค่ะ คุณโจ
จ้ะ แต่ว่าเป็นการซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดเนาะ
แม่นค่ะ เป็นซื้อลอตเตอรี่หั้นนะค่ะ มันก็เลยเลขปู่หมดเลยค่ะ
จ้ะ
เลขปู่ศรีเงินหมดเลย
อ๋อ คุณทิพย์ได้เคิ่งแสนเด้อพี่น้อง อันนี้โจพารวยรู้ผู้เดียว <laughs> ก็เลยอยากเอามาเว้าให้เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ของพี่เซียนขาของปู่ศรีเงินนาคราช เพราะว่าแนวทางตัวเลขนี่ได้มาจากของปู่ทั้งหมดเนาะคุณทิพย์เนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ ซื้อลอตเตอรี่หลายใบอยู่ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คันบ่สวดมนต์ไหว้พระถือศีลปฏิบัติธรรม กะสิได้ส่ำจังซี่บ่นะ อันนี้คือเป็นความเชื่อเนาะค่ะ ความเชื่อเฉพาะบุคคล ค่ะ คือคุณทิพย์ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิถือศีลแผ่เมตตา เอาบอกเอฟซีแน่ สวดบทไหนเพิ่นสิได้ไปหาสวดบอกบุญนะคะ บอกบุญนะคะ
สวดมนต์นะคะ ปกติก็เป็นคนสวดมนต์อยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ว่าหากก็ มีสวดมนต์ก็ทั่วไปนั่นแหละค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าก็สิมีเพิ่มมาก็ เอาที่ตัวเองสวดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ที่ตัวเองสวดอยู่แล้วมันสิมีบท ทุกคนต้องสวดอยู่แล้ว พาหุง มหากา พระชินบัญชร แล้วก็ปู่องค์ที่เฮาเคารพนับถือนะคะ แล้วก็มาสวดเพิ่มเติมก็คือ บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
บทสวดเจ้ากรรมนายเวรติ
บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมีทั้งหมด 20 กว่าหน้าพุ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ดี ดีค่ะ ตั้งแต่สวดมาแล้ว ตั้งแต่สวดมาแล้วค่ะ ก็เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้น แล้วก็แบบมีสมาธิหั้นนะ ใจฮ้อน คือบ่ใจฮ้อนอะนะคะ ใจเฮาสิแบบสงบ แล้วก็แบบผู้ใดสิเว้าอิหยังเฮาก็สิบ่ฮู้ บ่เอาเก็บมาคิดหั้นนะค่ะ จ้ะ หมายความว่าเรา
เราปล่อยวางได้มากขึ้น
พอสวดมนต์แล้วใจเย็นลง ใจเย็นลง แม่นค่ะ
ปล่อยวางได้มากขึ้น เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่น สวดมนต์อีหยังมันก็สิดีขึ้นมาเองหั้นนะค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าลองสวดเบิ่งแล้วเด้อค่ะ มันจะมีบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวร มันจะมีบทสั้นกับบทยาว
จ้ะ
แต่ลองสวดบทสั้นมาแล้วมีทั้งหมดหกหน้า
จ้ะ อันนี้ก็คือเว้าคร่าวๆ ให้เอฟซีเพิ่นฟังซื่อๆ เนาะ คุณทิพย์เนาะ
ค่ะแม่น
ว่า
เว้าคร่าวๆ ฟัง
เป็นจังใด ทำไมจังใดซื้อลอตเตอรี่คือได้จังซี้นะ ซึ่งในขณะเดียวกัน
ค่ะ แม่น
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย เลขท้ายสองตัวอีหยังสิบ่เข้า แต่ว่าคุณทิพย์ก็ได้สามตัวหน้าสามตัวท้าย แล้วก็ลอตเตอรี่รางวัลที่ 2
แม่นค่ะ แปลกเลยค่ะ มันก็ได้มาค่ะ
รางวัลที่ 2 ที่ 4 ที่ 3 ที่ 5 เนี่ย คือคุณทิพย์ได้หมดค่ะ เนาะ
แม่นค่ะ ได้เบิดเลยเด้ กับบ่เข้าใจคือกันว่า สิ่งที่เราทำนี่คือ ได้มาจากสวดมนต์นี่แหละค่ะ สวดมนต์ เพราะว่าลองบ่สวดเบิ่งแล้วค่ะ ลองบ่สวดเบิ่งแล้วเนี่ย ก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดเปรียบเทียบ ถ้าเงินเราไม่เคยฝากธนาคารแม่นบ่คะ
จ้ะ
เฮาก็สิบ่สามารถกดออกมาได้
จ้ะ
เหมือนกับ อันนี้มันเป็นเงินเทวดาเด้ค่ะ ได้มายาก มันอยู่ที่บุญวาสนาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา หมายความว่า สวดมนต์นี่นะคะคือบางคนบอกว่า
จ้ะ
พรุ่งนี้ค่อยสวดได้ไหม อาทิตย์หน้าได้ไหม เดือนหน้าได้ไหม ปีหน้า บางคนก็ผัดไปเรื่อยๆ หั้นนะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็คนเฮานี่บุญวาสนาบ่เท่ากัน ผู้ลางคนน่ะบ่สวดเพิ่นก็ถูก
เนาะ
บุญเพิ่นหลาย แม่นค่ะ
อันนี้
บ่แม่นว่า
เฉพาะบุคคลเนาะค่ะ เป็นเฉพาะบุคคล แต่ว่า
แม่นค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าหากการสวดมนต์น่ะ ดีทุกบท ไม่ใช่ว่าบทอื่นไม่ดีนะคะ เพียงบทอื่นก็ดี เพียงแต่ว่าอันที่เฮาปฏิบัติมาคือบทอื่นก็เคยสวด
อันนี้
แต่ไม่ได้แบบนี้ไง
แต่ว่าอันนี้ก็คือสโลกของคุณทิพย์เนาะค่ะเนาะ คือ
แม่นค่ะ
บทสวด ค่ะ แผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวรบ่ค่ะ
สอนเจ้ากรรมนายเวรค่ะ บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรดีอีหลีเด้อค่ะ แล้วก็มีคนขอมาหลายนะคะ คือหมายความว่ามันสิมีสายแน่นดึงมาให้ฮู้จักกันเด้ค่ะ แบบถ้าเกิดเราศีลเสมอกันจังซี้นะคะ
จ้ะ
บางคนบ่ฮู้จักเด้ เขาเจ้าว่าอันมีบทสวดมนต์บ่ ผู้ลางคนนี่ก็ขอมาก็ให้ไปหั่นนะค่ะ เขาเจ้าก็มีคนขอหลายอยู่เด้ค่ะ คุณโจ
โอ้ย โจก็สิขอนำอยู่เด้อ หาโจอยากได้ถืกลอตเตอรี่คือกันจ้ะ บัดนี้เฮาสิ บัดนี้เดี๋ยวสิถามแนวทางเนาะค่ะ แนวทางของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เนี่ย คุณทิพย์เสี่ยงตัวเลขซื้อตัวใดไว้บ้างแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ ลอตเตอรี่ก็ซื้อของปู่ศรีเงินนะคะ ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ
อาจารย์เซียนขาให้มานะคะ
ซื้อทั้งหมดเลยบ่คะ
ซื้อหมด แม่นค่ะ ซื้อหมดทุกตัวเลยนะ ซื้อแบบนี้แหละค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็สิซื้อ สมมุติว่า 057 075 750 705 507 570 แบบซื้อหกกลับเลยไหมคะ
คูณหกประตูเนาะ
ใช่ค่ะ มันมีแค่สองชุดเองเด้ค่ะ
จ้ะ
มันมีแค่สองชุดเองที่อาจารย์ให้มานะคะ ถ้าเกิดกลับไปกลับมาก็หกกลับก็แค่ 12 ชุดเอง
คุณทิพย์ซื้อแล้วก็คือ 057 แล้วตัวใดอีกนะคะคุณทิพย์
057
อันนี้คือโจเขียนหมดแล้ว
362 แล้วก็สองตัวก็จะมี 14 แล้วก็ 02 แล้วก็เลขของน้องใบบุญ 86 แล้วก็ 82 นะคะ ส่วนเลข 6 กับเลข 9 เป็นตัวเดียวกันกลับด้วยนะคะ ซื้อเบิดเลยเด้อค่ะคุณโจ
สาม อิหยังก่อน เพิ่นให้อิหยังอีกนะฮึ
362
ซื้อแล้วบ่ อันนี้ซื้อแล้วบ่
แม่นค่ะ ซื้อละ ซื้อเบิดแล้วค่ะ แล้วก็กลับหัวพร้อมเป็น 392 พร้อมไหมคะ แล้วก็ตัดเล่นสอง
แล้วก็หกกลับทั้งหมดเลยบ่ค่ะคุณทิพย์
ใช่ค่ะ
โอ้ ทั้งหมดคือหกกลับหมดเลย คุณทิพย์ซื้อหกกลับหมดเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นวิทยาทานเนาะค่ะ เป็นวิทยาทานของคุณทิพย์ แนวทางของคุณทิพย์ที่ว่าซื้อเลขของปู่ศรีเงินทั้งหมดเนาะค่ะ ว่าเพิ่นซื้อแบบใดเพิ่นคือได้นะ เพิ่นคือได้หลายแต่งวดบ่หันแม่โจก็อยากเอามาลงให้เอฟซีเพิ่นฟัง เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลข 14 บ่คุณทิพย์บ่
14 แล้วก็ 02 ค่ะ
14 เนาะค่ะ 02 ค่ะ แล้วก็เลขน้องใบบุญแม่นบ่ค่ะ
เลขน้องใบบุญก็มี 86 แล้วก็ 82 ค่ะ
ซื้อแล้วบ่คุณทิพย์ อันนี้ก็เอาแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เอาเบิดเลยค่ะ
โอ้ย เอาหมดทุกอย่างเลยตัวนี้ ผู้งบหน่อยก็อย่าฟ้าวว่าเด้อ ผู้งบหน่อยก็ได้ เดี๋ยว อันนั้นน้องใบบุญอิหยังก็คือ 886 บ่คุณทิพย์ แม่นบ่
เนาะ ขอโทษนะคะ พอดีอยู่ๆ ก็ไอไหมคะ
เออ บ่เป็นหยัง
สงสัยสำลักอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะสำลักอะไรนะ โชคลาภนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวถามอีกนะ ลืมบ่ได้เอาเอกสารของอาจารย์มาเบิ่ง
เดี๋ยว
น้องใบบุญเลขหยังฮะ
เดี๋ยวนะคะ เลขที่ซื้อไปนะ มี 057 362 ส่วนสองตัวก็จะมี
จ้ะ
14 แล้วก็ 02 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ของน้องใบบุญก็จะมี 86 แล้วก็ 82 ค่ะ
86 แล้วก็ 82 นะคะ อันนี้ก็ นี่ อันนี้คือคุณทิพย์ซื้อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ให้เบิ่งเนาะ
แม่นค่ะ
เอา คือเอาหมดทุกอย่าง บาดนี้หลังจากซื้อเลขตัวนี้แล้ว ฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ ซื้อเลขแล้วฝันดีไหมคะ ซื้อเลขแล้วฝันเลยค่ะ เสี่ยงเลขก็ฝันดีค่ะ หลังจากอาจารย์ให้มาตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ
จ้ะ
ก็เสี่ยงเลยเด้อค่ะ เสี่ยงก็ฝันดีเลย
ฝันว่าจั่งใดคุณทิพย์
แล้วก็พอซื้อแล้ว ฝันว่ามีคนเอาเข็มขัดเงินกับเข็มขัดทองมาให้สองเส้นอย่างละเส้นนะคะ ตอนเสี่ยงเลขนะ
จ้ะ
ตอนที่เสี่ยงเลขนะคะ เสี่ยงเลข 362 057
จ้ะ
แล้วก็ 14 02 แล้วก็ของน้องใบบุญ 86 แล้วก็ 82 ค่ะ ฝันว่ามีคนเอาเข็มขัดเงินกับเข็มขัดทองมาให้ แล้วก็เลย งามงามค่ะ สองเส้น อย่างละเส้นนะคะ เงินเส้นหนึ่ง ทองเส้นหนึ่ง
จ้ะ
ที่นี่หลังจากซื้อแล้วค่ะ หลังจากที่ซื้อแล้วนี่ ฝันมีคนเอาของมาให้เต็มรถ 10 ล้อเลย มีคนในฝันนะคะ เพิ่นขับรถเอาของมาเต็มคันรถหนึ่ง คันบักใหญ่หนึ่ง
จ้ะ
เพิ่นมาถามหา เพิ่นละว่าเอาของมาให้เด้อ เพิ่นเอามาจอดไว้ให้เลยเด้อค่ะ
โอ้ย เอาของมาให้เต็มรถ 10 ล้อ
แม่นค่ะ ก็เลยคิดว่าเข้าแล้ว เพราะว่าก่อนสินอนนั่นนะค่ะ อธิษฐานจิตบอกเพิ่น กราบบอกไหว้ปู่ สวดมนต์ บทสวดมนต์ของปู่นั่นแหละค่ะ จ้ะ ปู่ศรีเงินนั่นแหละ
จ้ะ โอ้
บอกเพิ่นว่าถ้าเกิดเลขปู่สิเข้านี่นะค่ะ ขอเพิ่นให้ได้สิ่งของอีหยังก็เว้าไปแนวๆ ที่ดีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แล้วฝันว่ามีคนเอาของมาให้นี่แหละค่ะ เต็มรถ 10 ล้อเลยค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าทะเบียนรถเนี่ยบ่ได้เบิ่งค่ะ ทะเบียนรถนี่
ป๊าด
ในฝันไม่เห็นทะเบียนรถ แต่เห็นแต่รถคันบักใหญ่เลยค่ะ รถ 10 ล้อนั่นแหละค่ะ เต็มคันรถเลย
จ้ะ อันนี้ก็คือ
แล้ว
คุณทิพย์ซื้อทั้งหมดแล้วเนาะค่ะ ซื้อเลขทั้งหมดของปู่ศรีเงินนาคราชของอาจารย์เซียนขา ค่ะ ทั้งหมดนี่แหละค่ะ คือซื้อหมดทุกตัวเลยเนาะ ซื้อหมดนี่
แม่นค่ะ ทุกตัว ซื้อหมดเลยค่ะ
เนี่ย แล้วก็ฝันว่ามีคนเอาของมาให้เต็มรถ 10 ล้อ
ค่ะ
บาดนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าไงก่อนค่ะ เมื่อคืนล่าสุด
โอ้ย เมื่อคืนนี่ล่าสุดก็ฝันอีกค่ะ ฝันว่าในฝันน่ะ อยากได้รองเท้านะคะ อยากได้เกิบนี่ล่ะ อัน มีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นละว่า อยากได้เพิ่นว่า ก็เอาไปโลดให้เพิ่นว่าหั้นนะค่ะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ว่าหยังดอกว่าซั่น เพิ่นก็เลยให้มา เพิ่นน่ะก็เลยยื่นรองเท้าให้ ก็เลยรับมา รับมาแล้วก็เอารองเท้ามากอดนะคะ รองเท้าคู่สีน้ำตาลนะคะ
ได้ของอีกแล้ว
จำ รองเท้า แม่นค่ะ ได้ของอีก มีคนเอาของให้อีก
คือมื้อคืนนี่ มื้อนี้วันที่ 28 เนาะค่ะ คืน 27 มา 28 เช้าเนาะ คุณทิพย์ฝันว่าได้เกิบหนึ่งคู่เนาะค่ะเนาะ รองเท้านั่นล่ะ
แม่นค่ะ
เกิบนี่เป็นเก้าว่าซั่น คันนัยยะทั่วไปเพิ่นว่าเกิบเป็นเก้า มันสิตัวใดล่ะบัดนี้ หรือว่าเป็นไปได้บ่คุณทิพย์ว่าเลขที่คุณทิพย์ซื้อไว้นี่มันเข้าแล้วไหม
แม่น เลขเข้าแล้วค่ะ
เนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเกิดบ่แปล ถ้าบ่แปลก็เลขที่ซื้อน่ะเข้าแล้วนะคะ
เอาอัน
แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าสิแปลกับบางคนก็ว่าเกิบก็เป็นเก้าเนาะค่ะ
จ้า แปลหลายก็สิหลายคือว่าเนาะ แต่ว่าคันเฮาบ่เว้า แม่นค่ะ คือจั่งงวดที่แล้ว บ้านเลขที่คุณทิพย์ออก 98 ตรงๆ เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าได้เข้าได้ของสิล่ะ บ้านเลขที่คุณทิพย์ก็คือ 89 หรือ 98 ก่อนค่ะคุณทิพย์
บ้านเลขที่ 89 นะคะ
เออ แต่ว่ามันก็ซื้อกลับด้วยเนาะ งวดที่แล้วออก 98 เสียดายที่แอดบ่ได้ลงให้เพิ่นหั้นนะ บ่ได้เขียนให้เพิ่นนะ
ค่ะ
นั่นเนี่ย ฝันว่าได้เกิบ ผู้ใดตีได้แบบใดก็ตีเอาโลดเด้อ เอฟซีเด้อ เกิบ คุณทิพย์ฝันได้เกิบค่อนข้างแม่น เพราะว่าคุณทิพย์ก็ไหว้พระสวดมนต์นะคะ ปฏิบัติธรรมอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าบทสวดคุณทิพย์นี่ค่อนข้างแน่นอนนะ ก็แปลกอยู่เด้ งวดที่แล้วได้เกือบครึ่งล้านเด้อ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 2 แล้วก็ที่ 4 ที่ 3 เนาะ ที่ 5 คือว่ายกเว้นรางวัลที่ 1 เท่านั้น <laughs> ถูกได้หลาย แม่นค่ะ บัดนี้งวดต่อมา
บ่แม่นแต่
บัดนี้เลขลาวคุณทิพย์กับเข้าสี่โตเนาะ ย้อนกลับ ย้อนมาอีก มื้อนั้นคือหยังคือ เลขลาวมันมีสี่โตแม่คุณทิพย์ ที่แอดกล้าพูดเพราะว่า ที่แอดกล้าพูดว่าคุณทิพย์ส่งมาให้แอดประมาณ 4 โมงกว่าๆ นี่แหละ เลขลาวเข้าสี่โตเลย มื้อนั้นคุณทิพย์ก็ได้ 400,000 กว่าอีก
<laughs> เลขลาวเข้าค่ะ มื้อน่ะที่มันออก 90 ใช่ไหม 94 90
เออ 94 90 เนาะ มื้อนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ก็ออก
94 90
บาดนี้งวดถัดมาอีกก็จุดธูปได้
โอ้ย
255 เนาะค่ะเนาะ 25
แม่นค่ะ จุดธูปได้ 255 จุดธูปนี่ก็เข้าดู แต่ว่าหา เสียดายเนาะค่ะเนาะ 255 งวดเมื่อกี้นี่
มันก็เฮาบ่ได้เอามาซื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของคนปฏิบัติธรรมถือศีลเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวเลขเทวดาเพิ่นก็สิให้มาเรื่อยๆ อันนี้ก็เฮาก็เป็นเรื่องเล่า เรื่องบอก เรื่องคุยให้
ค่ะ
เอฟซีแฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่ จ้ะ รับให้เพิ่นได้ยินได้ฟังนำกันนะ
คุยกันค่ะ
บ่ได้หมายความว่าสิให้เชื่อนี่ แต่ว่าให้เอาฟังเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ให้ฟังเบิ่ง จ้ะ
แม่นค่ะ คุณโจ คุยกันแบบเป็นวาไรตี้นะคะ แบบว่าคุยกันว่าผู้ใดฝันดีฝันเด่นจังใดก็เม้นมาอันใต้คลิปคุณโจเด้อค่ะ แล้วก็
เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คุณโจแน่ค่ะ เพิ่นตัวเลขช่องเพิ่นเข้า
เนาะ กะคุณ
แม่นเด้ค่ะ
มีคน
เห็นเข้ามาตลอด ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะคะ
แม่นอยู่ค่ะ มีคนบอกว่าติดตามคุณทิพย์ให้หน่อยนะ เพิ่นว่าตามคุณทิพย์ให้หน่อย เพิ่นว่านะ ก็เลยว่า เอ้า ขอตามคุณทิพย์ แต่ว่าวันที่ 28 แต่ว่าคันใกล้ๆ มื้อคุณทิพย์ฝันดีจังใดอีกอะ รบกวนแหน่เด้อ มาบอก ไลน์มาบอกโจแหน่เด้อ คุณทิพย์เด้อ
ค่ะ
แบ่งปันให้เอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเพิ่นรับฟังรับชมแหน่ ให้เพิ่นได้นำแหน่เนาะ กะ
ค่ะ อยากให้ทุกคนช่องเอฟซีคุณโจนะมีโชคกันทุกคนนะคะ
จ้ะ อันนี้เอาสิสรุปตัวเลขเนาะคุณทิพย์เนาะ ว่า
ค่ะ
คุณทิพย์ซื้อแล้วเด้อ 0576 กับ 3626 กับ แล้วก็ 3926 กับ แล้วก็ 1402 8682 คือซื้อเอาหมดเนาะค่ะ แนวทางของปู่ศรีเงินนาคราชของอาจารย์เซียนขา คุณทิพย์ซื้อเอาหมดทุกตัว เป็นการซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ อวยพรให้เอฟซีนะคุณทิพย์มาเนี่ย
ค่ะ ก็ขออวยพรให้เอฟซีของคุณโจ แล้วก็อาจารย์เซียนขานะคะ
ค่ะ
มีโชคในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ หมานๆ ปังๆ เด้อค่ะ งวดนี้
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณทิพย์มากๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางฝากทางช่องโจพารวย ขอให้คุณทิพย์ปังอีกเด้องวดนี้ เฮงๆ หมานๆ รวยๆ อีก
สาธุ สาธุค่ะ คุณโจ
ให้ได้รางวัลที่ 1 เด้อ
ค่ะ ขอให้เอฟซีคุณโจนะคะ ถูกรางวัลที่ 1 มีโชคใหญ่กันนะคะ
ค่ะ รวยยกช่องเนาะคุณทิพย์เนาะ
คุณโจฝาก แม่น รวยยกช่องไปเลยค่ะ งวดนี้ แต่งวดนี้ยังไงนะคะ ของอาจารย์ ของปู่ศรีเงิน ของอาจารย์เซียนขานะคะ ยังไงนะ งวดนี้น่ะ ใครไม่ดูนะคะ มั่นใจ ถือว่าพลาดอย่างแรงเลย ใช่ค่ะ
มั่นใจ
ยังไงเข้าแน่นอนนะคะ ให้มีติด 0 นะคะ ของงวดนี้มี 0 นะคะ
อาจารย์บอกมี 0 เนาะ งวดนี้เนาะ
แม่นค่ะ มั่นใจว่า 0 มี 0 แน่นอน แล้วก็ ส่วนตัวนะคะ ซื้อ 902 ด้วยค่ะ ลอตเตอรี่ก็ซื้อ 902
อ๋อ ส่วนตัวคุณทิพย์
902 920 แล้วก็
ส่วนตัวคุณทิพย์ให้ 902 บ่ค่ะ ส่วนตัว
แม่นค่ะ ส่วนตัวคือใส่ 9 มาเป็นหลักร้อยนะคะ แล้วก็คือไม่หลักร้อยหรอก 6 กลับเลย
<laughs> แล้วคูณ 6 อะเด้อ
ค่ะ
6 กลับจ้ะ อันนี้ส่วนตัวคุณทิพย์เด้อ แอดเขียนให้ เอา 902 เนาะ เพิ่นเอา 9 ไปหลักร้อยแม่นบ่คุณทิพย์
แม่นค่ะ ชอบ 9 นะคะ ชอบ 902 นะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็ซื้อ 6 กลับเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ 9009 ก็ซื้อ
9009 นำเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนตัว ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวเนาะ 90 นะ เขียนให้เพิ่นนำแน่ กลับเอารถเด้อ FC อันนี้ส่วนตัวคุณทิพย์เด้อ ปากกาแดงเด้อ หมึกสีแดงคือส่วนตัวคุณทิพย์ ผู้ใดชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะ บ่ชอบก็เอาเบิ่งเพลินๆ ค่ะ
ค่ะ นี่อีก คุณโจคะ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งคุณโจเขียนให้ FC คุณโจก็ได้เผื่อเป็นแนวทางนะคะ 953 หรือ 395 นะคะ
อ๋อ
ชุดแค่นี้เองนะคะ ใช่ มีแค่นี้เอง
953 เนาะ อันนี้ความชอบส่วนตัวคุณทิพย์เด้อ 953
ค่ะ
กลับเอานำค่ะ 6 กลับ ค่ะ คือว่านั่นล่ะเนาะ เอา โจสิบ่เขียนละ 6 กลับ แต่ว่า
แม่น บ่ต้องค่ะ บ่ต้องเขียน 6 กลับก็ได้ค่ะ เขียนแค่นั้นแหละ เพิ่นก็คนที่เพิ่นซื้อเป็นอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปกลับกันเอง
จ้ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางคุณทิพย์เด้อ ก็เป็นผู้ที่ศรัทธาปู่ศรีเงินนาคราชอีกคนหนึ่งเนาะค่ะ คือกันกับคุณกัน คุณน้อย คุณหยังต่างๆ เนาะค่ะ อันนี้คุณทิพย์เพิ่นก็ปฏิบัติธรรมถือศีล ก็อยากเอามาแบ่งปัน ก็แนวทางเนาะ คุณทิพย์เนาะ
ค่ะ ใช่ เป็นแนวทางค่ะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวก็คือมั่นใจของเลขอาจารย์เซียนขานะคะ ยังไงงวดนี้เข้าแน่นอนนะคะ
<laughs> อย่าฟ้าวการันตีเพิ่นเด้อ คุณทิพย์ <laughs> เดี๋ยวมันสิว่าให้เด้เนาะ
มันสิว่าให้บ่
เออ แต่เฮามั่นใจนะคุณทิพย์ เฮามั่นใจ
หมายความว่าเราฝันน่ะนะค่ะ เสี่ยงแล้วฝันละฝันดีหั่นนะค่ะ เราก็มั่นใจก็
แม่น ขึ้นอยู่กับศรัทธาเนาะ คุณทิพย์เนาะ
แม่นค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คือตัวเฮามั่นใจหั่นนะค่ะ แต่คนอื่นจะคิดยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ
จ้ะ เอา
เป็นแค่แนวทาง
จ้ะ ขอบคุณคุณทิพย์มากๆ ค่ะ คุณทิพย์ค่ะ
ค่ะ คุณโจขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ เช่นกันเนาะ มันฮ้อน มันฮ้อน เอา
แม่นค่ะ ค่ะ คุณโจขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ คุณโจ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แนวทางคุณทิพย์แบ่งปัน FC แฟนช่อง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กระดิ่งทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องทางรายการ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลใหญ่ๆ เด้องวดนี้ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ รวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ